ค่ะ วันนี้เรามาเรียนหลักการคำนวณสารอาหารและก็พลังงาน ซึ่งมาจากตารางแสดงคุณค่าทางโภชนาการของอาหารไทยนะคะ โดย สำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ได้ดำเนินการนำเอาอาหารทั้ง สิบสี่ กลุ่มมาวิเคราะห์ด้วยวิธีมาตรฐานนะคะ ซึ่ง กลุ่มของอาหารทั้ง สิบสี่ กลุ่มเนี่ยก็ประกอบไปด้วยกลุ่มที่หนึ่งก็คือธัญพืชและผลิตภัณฑ์ กลุ่มที่สองก็คือรากหัวของพืชและผลิตภัณฑ์ กลุ่มที่สามก็คือถั่วเมล็ดแห้ง พืชเมล็ด ผลไม้เปลือกแข็งและผลิตภัณฑ์ กลุ่มที่สี่ก็คือผักและผลิตภัณฑ์ กลุ่มที่ห้าก็คือผลไม้และผลิตภัณฑ์ กลุ่มที่หกก็คือเนื้อสัตว์ เป็ด ไก่และผลิตภัณฑ์ กลุ่มที่เจ็ดก็คือปลา กุ้ง สัตว์น้ำและผลิตภัณฑ์ กลุ่มที่แปดคือไข่ กลุ่มที่เก้าก็คือนมและผลิตภัณฑ์ กลุ่มที่สิบก็คือเครื่องเทศและเครื่องปรุงรสค่ะ กลุ่มที่สิบเอ็ดก็คืออาหารปรุงสำเร็จ ซึ่งได้แก่อาหารจานเดียว กับข้าว อาหารประจำภาคและอาหารเจค่ะ กลุ่มที่สิบสองก็คือขนมหวานและขนมอบค่ะ แล้วก็กลุ่มที่สิบสามก็คือแมลง และสุดท้ายกลุ่มที่สิบสี่ก็คือผลิตภัณฑ์อาหารกลุ่มอื่นๆค่ะ โดยดำเนินการเก็บตัวอย่างเพื่อการตรวจวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการด้วยการสุ่มตัวอย่าง ซึ่งสุ่มเก็บตัวอย่างจากตลาดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดในทุกภาคของประเทศไทย จากนั้นก็ดำเนินการบันทึกรายละเอียดของตัวอย่าง ได้แก่ชื่อตัวอย่าง ถ่ายรูป เก็บ วันที่เก็บ สถานที่เก็บนะคะ ราคา ขนาด ปริมาณ แล้วก็วิธีการนำไปประกอบอาหารนะคะ จากนั้นก็ดำเนินการเตรียมตัวอย่างนะคะ ด้วยวิธีมาตรฐาน แล้วก็นำไปตรวจวิเคราะห์นะคะ อย่างเช่นน้ำก็วิเคราะห์ด้วยวิธี drying method โปรตีน วิเคราะห์ด้วยวิธี Kjeldahl method ไขมัน วิเคราะห์ด้วยวิธี acid hydrolysis และ solvent extraction method ค่ะ คาร์โบไฮเดรต วิเคราะห์ด้วยวิธี by difference ค่ะ แล้วก็กากใยนะคะ วิเคราะห์ด้วยวิธี based on เอ โอ เอ ที method ค่ะ ซึ่งนะคะการดำเนินดังกล่าวก็เพื่อที่จะได้ข้อมูลไปเป็นประโยชน์สำหรับบุคลากรกลุ่มต่างๆนะคะ ได้แก่บุคลากรทางการแพทย์ นักโภชนาการ นักกำหนดอาหาร นักอุตสาหกรรมอาหาร ผู้สนใจทั่วไปที่ใช้ในการประเมินการบริโภคอาหาร รวมทั้งการพัฒนาสูตรอาหารให้เหมาะสมกับกลุ่มบุคคลค่ะ นี่คือตัวอย่างอาหารนะคะในกลุ่มของผลไม้และผลิตภัณฑ์ในส่วนที่กินได้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ อย่างเช่นกล้วยหินสุกนะคะร้อยกรัมเนี่ยจะให้พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลแคลอรี่ ให้น้ำ หกสิบสองจุดห้า ให้โปรตีน หนึ่งจุดสองเก้า และให้แฟต ศูนย์จุดหนึ่งสาม ค่ะ รวมทั้งสารอาหารอื่นๆ ซึ่งแสดงตามแนวนอนของตารางนี้เลยค่ะกลุ่มที่สองก็คือไข่นะคะ อย่างเช่นไข่ไก่ที่เป็นไข่ขาวนะคะ ให้พลังงาน สี่สิบแปด กิโลแคลอรี่ ให้น้ำ แปดสิบเจ็ดจุดสอง กรัม ให้โปรตีน สิบเอ็ดจุดสี่เก้ากรัม และให้ไขมัน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด กรัมค่ะ ซึ่งการคำนวณคาร์โบไฮเดรตนะคะ ที่มาจากตารางแสดงคุณค่าอาหาร ร้อย กรัมเนี่ยคำนวณได้จากจำนวนกรัมของอาหารคูณปริมาณคาร์โบไฮเดรตของอาหารนั้นๆ จากตารางแสดงคุณค่าในอาหาร ร้อย กรัมค่ะ ส่วนปริมาณโปรตีนในอาหารสามารถคำนวณได้จากจำนวนกรัมของอาหารคูณปริมาณโปรตีนของอาหารนั้นๆ จากตารางแสดงคุณค่าในอาหาร ร้อย กรัมค่ะ และปริมาณไขมันในอาหารก็เท่ากับจำนวนกรัมของอาหารคูณปริมาณไขมันของอาหารนั้นๆ จากตารางแสดงคุณค่าในอาหาร ร้อย กรัมค่ะ โดยการหลักการคำนวณดังกล่าวนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ทำเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ ก็คือโปรแกรม Thai Nutrition Survey นะคะ ที่พัฒนามาจากสำนักโภชนาการและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะช่วยวิเคราะห์นะคะ คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน เหล็ก วิตามิน ใยอาหาร แคลเซียม และน้ำตาล รวมทั้งวิเคราะห์คุณค่าของอาหารจากตำรับอาหารนะคะ เป็นการคำนวณพลังงานและสารอาหารจำนวน สามสิบสาม ชนิดได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนะคะ รวมทั้งคำนวณปริมาณน้ำและพลังงานด้วยค่ะ รวมทั้งโปรตีนรวม โปรตีนมาจากสัตว์ แล้วก็โปรตีนจากพืช เหล็กโดยรวม เหล็กจากสัตว์ แล้วก็เหล็กจากพืชค่ะ ไขมันรวม ฟอสฟอรัส คาร์โบไฮเดรต แล้วก็แคลเซียม และวิตามินอีกหลายชนิดค่ะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้สนใจที่สามารถคำนวณได้อย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่ง ได้มีการมอบหมายให้นักศึกษาทำคลิปวิดีโอในการใช้โปรแกรม Thai Nutrition Survey เพื่อให้ผู้สนใจได้เรียนรู้ในการใช้โปรแกรมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาดูการดาวน์โหลดและการใช้โปรแกรมการคำนวณพลังงานและสารอาหารที่จะได้รับทางด้านโภชนาการกันค่ะ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่ Google เลยค่ะ จากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า Thai Nutri Survey สองจุดศูนย์ แล้วก็ Enter เข้าไปเลยค่ะ มันจะปรากฏหน้าลักษณะนี้ให้เราเลือกอันด้านบนสุดเลยค่ะ โปรแกรมคำนวณคุณค่าทางอาหาร Thai Nutri Survey อ่า มันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ให้เราดาวน์โหลดโปรแกรมเลยค่ะ โปรแกรม Thai Nutri Survey ให้เรากดที่คำว่าดาวน์โหลด แล้วก็รอสักครู่ นั้นให้เราไปเปิดที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ จากนั้นให้เราคลิกขวา Open with Windows Explorer แล้วก็ให้เรากดที่ Set Up เลยค่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ให้เรากด More Info ค่ะ แล้วก็กดที่ Run Away เพื่อรอการติดตั้งนะคะ นี่ เครื่องกำลังติดตั้ง ให้เรากด Next ถัดไป จนมีคำว่า Install ให้เรากด Finish ค่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการติดตั้งโปรแกรม หลังจากนี้ก็ไปดูหน้าตาของโปรแกรมกันดีกว่าค่ะ หน้าตาของโปรแกรมก็จะมีลักษณะนี้นะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ให้เรากดเริ่มใช้งานเลยค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งติดตั้งครั้งแรกนะคะ มันก็จะเป็นภาษาต่างด้าว ภาษาเพี้ยนเพี้ยน ดังนั้นให้เราไปเปลี่ยนภาษากันก่อนค่ะ ให้เราย่อหน้าต่างลง แล้วก็ไปที่ Windows และค้นคำว่า Control Panel ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้ให้เราเลือก Clock and Region จากนั้นให้เราเลือก Region ค่ะ และให้เรากดไปที่ Administrative จากนั้นให้เรากดที่คำว่า Change System ให้เราเลือกภาษาเลยค่ะ ให้เรากดเข้าไป แล้วก็เลือกภาษาที่เรา ต้องการเลยค่ะ เรากดคำว่าโอเค ถัดไปก็โอเคค่ะ เรามาดูในโปรแกรมของเรานะคะว่ามันเปลี่ยนภาษาให้หรือยัง อ่า แสดงว่าเปลี่ยนแล้ว จากนั้นให้เราคีย์ข้อมูลได้เลยค่ะ ช่องแรกเราก็จะคีย์เป็นชื่อเมนูอาหารนะคะ ของเราจะทำเป็นข้าวผัดไข่ค่ะ ให้เรา พิมพ์คำนี้ลงไปเลยค่ะ จะยังเห็นเป็นภาษาต่างด้าวอยู่แต่ไม่เป็นไรถ้าเราพิมพ์ถูกมัน ถ้าเราปริ้นออกมามันก็จะเป็นภาษาไทยค่ะ แต่เราต้องพิมพ์ให้ถูกนะคะ ไปช่องที่สองก็จะเป็นการเลือกช่วงเวลาของอาหารค่ะ ซึ่งเราจะเลือกเป็นอาหารกลางวันนะคะ เสร็จทีนี้ช่องนี้ก็จะเป็นเลือก อาหารสำหรับกี่คนนะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ เราเลือกเป็นหนึ่งคนค่ะ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่วงอายุของ วัย เราจะเลือกเป็นวัยรุ่น อายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีค่ะ จากนั้นให้เรามาคลิกที่ช่องแรกของชื่ออาหาร เพื่อที่จะคีย์ข้อมูลว่าเรากินอะไรเข้าไปบ้าง ข้าวผัดไข่เราก็กินข้าว ข้าวที่เรากินก็คือข้าวเจ้า ขัดขาวนึ่งค่ะ เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็กด select เลยค่ะ เราก็มาคีย์น้ำหนัก ว่าเท่าไหร่ น้ำหนักที่เรากินนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ จะเห็นว่ามันก็จะคำนวณพลังงานให้เลยค่ะ ต่อไปเราก็คีย์ข้อมูลวัตถุดิบ ที่สองที่เรากินค่ะ เป็นข้าวโพดต้ม ข้าวโพดเหลืองต้มนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เราก็พิมพ์น้ำหนักเข้าไปนะคะ น้ำหนัก ห้าสิบห้า เขาก็จะคำนวณพลังงานให้เลยค่ะ จากนั้นให้เราคีย์ข้อมูลต่อไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้คีย์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึกที่ไฟล์ Word ได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเซฟแล้วให้เรารอสักครู่ แล้วให้เราไปเปิดที่ไฟล์ Word ได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาลักษณะนี้นะคะ ก็คือเมนูข้าวผัดไข่มื้อกลางวันจำนวนผู้รับประทานหนึ่งคน แล้วก็เขาก็จะคำนวณพลังงานให้เราเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็บันทึกเป็น พี ดี เอฟ เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ